ต้มปลาป่นต้มปลาดุก ปลาดุก แกะปลาใส่โคกแล้วแล้วพี่น้องปลาดุกนี่ เอาตำตำตำ ตำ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 ให้มันเข้ากันก่อน อืม อันนี้ก็มันนี่เขาแกะออกเลย แกะออกแล้วเอาไว้นี่ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำซุปนี่น้ำซุป หลังจากเขาตำแล้ว เดี๋ยวโขลกให้มันเข้ากันให้มันละเอียดก่อนแล้วเราก็จะมาปรุง ตักน้ำซุปใส่อันนี้น้ำซุปนี่ใส่ปลาร้ามาแล้วนี่ใส่ปลาร้ามาแล้วเอาตักใส่ ใส่จนกว่าจะพอใจ ก็ต้องเน้นป่นน้ำใส เอาลองขุ่นๆมาก่อนเอา เอามันได้ไป เอายังยังอันนั้นอยู่ใส่อีก พอ บ่เน้นใสค่ะเน้นข้น น่าจะได้แล้ว อืมประมาณนี้น่าจะแซ่บพอได้คุยนะ นี่ก็เป็นผักที่ล้างไว้ก็จะมีหอมสดหอมเปรย์ ผักที่หอม ที่หอมหรือหอมนี่อย่างละเอิญนี่ และที่สำคัญสูตรเด็ดของเราก็คือมะกอก มะกอกค่ะทุกคนป่นใส่มะกอกป่นปลาดุกใส่มะกอก นี่ อย่างแซ่บเนาะ มะกอก มะกอกลงไป ลงไปเลยสักสองลูกสามลูก จากมันเปรี้ยวว่าเปรี้ยวแต่ว่าเน้น ว่า น้ำพุ่ง ใส่เครื่องปรุงกันใส่ผงนัวลงไป ผงนัว เหยาะน้ำปลาแน่จากน้อย ไม่ต้องเยอะ จะเค็ม ผัก เฮากะสิปาดลงไปดีเนาะพี่น้องเอาทรงไป นี่ ผักได้แล้ว เอาลงไปเลยหลังจากที่เอาผักลงไปแล้ว เฮาก็สิโคเล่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 เข้ากันโคเล่โคเล่โคเล่ โคเล่โคเล่เข้ากันเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วป่นปลาดุกใส่บักกอก นี่หน่วยบักกอกสี่หน่วยคนนี้เนี่ย บักกอกทั้งนั้น ป่นปลาดุกใส่บักกอก หอมหอมบักกอก ตักใส่ถ้วยไปคุยกันเลยบัดนี้ตักใส่ถ้วยไปคุยกันเลย อืม